นี่มีลำทำเยื่อค่ายกันนะ
เนี่ยตอนนี้ผมซื้อบ่อยอ่ะ
อ่า นี่แหละเจ้าของ
ใช่
อ่า
ผมซื้อบ่อยอะตอนนี้
จริง
ใช่ผมซื้อได้
ใช่ใช่ดีปะล่ะ
ได้เยอะครับ
ฮะ
ได้เยอะแล้วก็
ได้เยอะไหม ซื้อซื้อตัวกี่บาทล่ะ
ที่ซื้อที่นู้นเขาขายตัวแปดเจ็ดแปดสิบครับ
เออเออประมาณนั้นแหละ ค่ายไม่แพงถูกกว่าเพื่อน
ครับ
เนอะ
กินดีนะ
ตอกตอกดีเออกินดี ตอกดีด้วยเนี่ยข่าวไม่แพงด้วยนะ
ซื้อบ่อยเลย
ซื้อบ่อยไหม เออเดี๋ยวว่างๆไปไปเอาตะอยู่ที่นี่บ้านอยู่ข้างโรงงานไฟฟ้านี่ น้ำจะแห้งๆแล้วนะ
ครับน้ำเยอะ
<coughs> เหยื่อเอามาตัวเดียวด้วย
ได้ได้ไหมยาย
ได้ตัวนึง
ได้ไหม
ครึ่งโลได้มั้ง
ซื้อบ่อยเยอะนะ
หืม
ซื้อบ่อย
ถือบ่อยไหม อืม ร้าน ร้านใช้ฟิชชิ่งไหม สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel
Okay.
วันนี้ก็มัวมัวฝนอยู่นะครับ ลองมาตีปลาช่อนกันฮะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ หมายใกล้ๆบ้านครับ หมายใกล้ๆบ้านครับน้ำมันจะแห้งๆหน่อยนะ เดี๋ยวลองมาดูกันฮะ
ทำเองด้วยยัน
อืมทำไม โดน อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหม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 อยู่ครับอยู่อยู่ฮะ อยู่ฮะ อยู่ฮะอยู่ฮะ อยู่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  กัดดังบุ๊บนี่ ใสสวยครับนี่ ไม้แรกเลยครับ ไม้แรกไม้แรก ไม้แรกไม้แรก ไม้แรกไซส์สวยครับ นี่ โอเค ไม้แรกไซส์สวย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นจังหวะกัดเปล่านะ นี่ฮะเต็มคอเลยครับนี่ เต็มคอครับตัวนี้ นี่ฮะ นี่ดูกันชัดๆครับ H วัน ครับตัวนี้ กัดเต็มคอเลยครับนี่ สองนิดนึงครับตัวนี้ผมสองนิดนึง ทีแรกคิดว่ามันกัดไม่โดนนะ ส่งนิดนึง เห็นนิ่งๆสายนิ่งๆผมก็เลยลองวัดดูนะ ดูครับนี่เต็มๆครับนี่ เต็มคอแล้วไซส์สวยครับน่าจะมีสักสี่ห้าขีดน่าจะได้นะ สามสี่ขีดน่าจะมีครับตัวนี้ ครึ่งโลเกือบเกือบได้นะ ไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวย โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน อยู่ไหมครับอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่อยู่อยู่ ลืมปิดเบรกครับ เกือบหลุด พันไม้อีกโอ้โหหลุดเลย พันไม้หลุดเลยฮะ โอ้โหยังไม่หลุดยังไม่หลุด ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ใสสวยเลยครับ นี่ฮะ ลืมปิดเบรกครับ โอเค ถ่ายรูปครับ H วัน สีทองนะวันนี้สองแต้มที่สองนะครับของวันนี้ โดนโดนโดน อยู่ไหมอยู่อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ครับ โอ้ เนี่ย วัดลอยมาเลย วัดลอยมาเลย เนี่ย มืดซะแล้วนะแสงไม่ค่อยมี เต็มปากเต็มปาก เต็มปากเต็มปากก็ เอาจนมืดค่ำเลยนะครับวันนี้ โอ้สุดยอดครับ สามสามแต้ม ก็ถือว่าโอเคฮะไม่ไม่แห้วนะ <laughs> สามแต้มถึงแม้จะไม่ใหญ่มากก็หมายแถวแถวบ้านครับวันนี้ออกมาสี่โมงกว่าแล้ว ก็ มีภารกิจกันทั้งวันนะครับก็ไม่ค่อยว่างออกหมายช่วงเย็นแล้วนะครับสามแต้มก็โอเคครับถือว่าพอได้สนุกนะ ก็ ฝากด้วยนะครับกบยาง H-One สุดยอดมากครับโอเคครับทริปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ